สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับวันนี้รายการพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชนะครับนำเสนอเหรียญดีเกจิดังปลุกเสกนะครับเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้คือเหรียญหลวงปู่ไต้ฮงกงนะครับ จัดสร้างและพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะครับ พิธีดีพิธีใหญ่เลยนะครับโดยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนี่นะครับ ปลุกเสกยิ่งใหญ่เลยนะครับและก็เกจิชื่อดังน่าจะไปเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ เหรียญนี้จัดสร้างและพุทธาภิเษกปีพ.ศ. 2522 นะ นี่ครับหลวงปู่ไต้ฮงกงนะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะเป็นลักษณะนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองรองนิกเกิลเดิมๆเลยนะครับที่สำคัญนอนกล่องมาแบบนี้เลยนะ เอาว่านักเล่นนักเดินสายเนี่ยหรือว่านักสะสมทราบดีนะเพราะว่าตอนนี้พระที่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนี่ ที่ท่านได้จัดสร้างขึ้นราคาวิ่งไปไกลนะครับเป็นเหตุให้นักสะสมนะครับ ก็ที่นะครับกำลังทรัพย์อาจจะไม่พอหรือว่า นัก สะสมที่ว่าหวังว่าอนาคตจะไปไกลนี่นะก็หันมาเล่นนะครับพระที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนอกวัดนะครับขอให้หลวงปู่ร่วมปลุกเสกวัดไหนก็แล้วแต่นะ ดังทุกรุ่นนะครับตอนนี้ก็มาตรฐานสากลนิยมทั่วทิศทั่วไทยนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยๆนอนกล่องไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับแอบเก็บกันเยอะนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวตัวเลขผมขึ้นให้นะครับเน็ตเลยนะครับตัวเลขผมจะขึ้นให้นะให้ตัวเลขนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะท่านไหนชอบ พระดีเกจิดังอนาคตสดใสไม่ควรพลาดนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ